สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ Channel Gingerhair อีกครั้งครับ วันนี้เราจะมาต่อกันที่คอนเทนต์ขยะนะครับ ถ้าหลายท่านยังจำได้หรือจำไม่ได้เรื่องของคุณ part ก่อนหน้านี้นะครับ เราพูดถึง 10 สกิลที่มี Impact มากที่สุดในเกม แล้วเราจงใจบอกไว้ว่า ผมสามารถทำคลิปย่อยจากคอนเทนต์ขยะเหล่านี้ให้เป็นขยะย่อยๆ กว่าเดิมได้อีก 2 คลิป และนี่คือ1ใน 2 คลิปนั้น วันนี้เราจะมาพูดถึงสกิล Auto Attack หรือที่ภาษาปกิจเขาเรียกว่า A1 นะครับ Auto Attack ที่1นะสกิลพื้นฐาน สกิลที่ไม่มีทางติด cooldown หรือ A1 นั่นเอง ที่มี Impact A1 ที่เอาง่ายๆ ดีที่สุดในเกม 10 A1 ด้วยกัน ซึ่งผมบอกเลยนะครับ ผมใช้เวลาในการนั่งคิดร่วม 1 ชั่วโมง มีหลายสกิลที่ตกใจที่เข้ามาอยู่ใน list ได้นะครับ หลายสกิลที่ก่อนจะใช้เวลานั่งคิดจริงๆ คิดว่าอันดับจะสูงมากๆ ไม่ติด หรือแม้กระทั่งอันดับเคลื่อนนะครับ แบบยืนหนึ่งแน่นอนอันดับนี้ พอเอามาเรียงจริงๆแล้วไม่ใช่ก็มีเหมือนกันในวันนี้เราจะมาดูกัน base ไว้ก่อนนะครับ ต้องเท้าความก่อน เราจะมองแค่ A1 มองแค่สกิลวงกลมนั้นอย่างเดียว อย่างเช่นนะครับนะฮะอย่างเช่นสกิล Annihilation ของ Lord Chamfort เราจะไม่มองว่า Passive Chamfort ทำอะไรได้ เราจะไม่มองว่า Stat Chamfort เป็นยังไง อย่างที่บอกเราเล่นเหมือนเราเล่น Dota Imba นะครับ เราเล่นเหมือนเล่นโหมด Imba เพราะฉะนั้นสกิลเป็นยังไง เป็นอย่างนั้น ไม่เอาสกิลอื่นมาเกี่ยวข้องนะครับ ใช้วิธีนี้ และแน่นอนนะครับ เราไม่ดูว่าเจ้าของสกิลนั้นอ่อนหรือเก่งขนาดไหน เรามองว่าถ้าสกิลนั้นอยู่กับตัวดีๆ มันจะกลายเป็นสกิลที่ดีขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกับ 10 อันดับของเรา เรามาดูสกิลที่ไม่ติดโผของเราในวันนี้กันก่อนดีกว่านะหลุดโผอีกแล้วครับ ในสกิล Impact สูงสุดของเกม ตัวนี้ก็หลุด วันนี้สกิล A1 ที่ดีก็หลุด โคฮาร์ดครับ Flurry of Arrows นะครับ A1 โจมตี 4 ครั้งแบบสุ่มแต่ละครั้งมีโอกาส 35%ที่จะวาง Heal Reduction 2 turn หลุดโผของเราไปนะครับ ค่อนข้างน่าเสียดายเป็น A1 ที่ดีนะครับ จงใจพูดโคฮาร์ดเพราะว่าต้อง spoil ไว้ก่อนว่าวันนี้ไม่มี rare สักตัวนะครับ ไม่มี rare ติดสักตัว แต่ epic ติดค่อนข้างเยอะ ก็เลยไม่มีนะครับ ก็เลยไม่มี เพราะฉะนั้น นะนั่นคือ1 skill ที่ไม่อยู่ใน ผังของเราในวันนี้นะครับ A1 ของอีกตัวหนึ่งที่หลายคน อาจจะคาดหวังผมไม่ได้คิดว่ามันดีขนาดนั้น แต่ขอพูดถึงหน่อยแล้วกันนะครับก็จะเป็น A1 ของ Bad Elkasa Dark Sphere นะครับโจมตีหมู่นะครับ heal ตัวเอง แล้วก็พันธมิตร 20%ของ damage ที่ทำได้ แต่ด้วยความที่ Multiplier skill นี้ไม่ดูที่ Bad El นะครับว่า Bad El ตีแรงหรือไม่แรงนะ Multiplier skill นี้ไม่ได้สูง แล้วก็ heal จาก damage ที่ทำได้ พูดตรงๆนะ เกมนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับก็ไม่ติดเหมือนกัน เรามาเริ่มที่อันดับ 10 เลยครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า skill damage ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นทำใจไว้ได้เลยอันดับ 10 ครับ เรามากับเผ่าที่ผมหยุดอยู่ตอนนี้เลยนะครับ Undead Horde นะครับ A1 ที่ดีที่สุดอันดับ 10สำหรับผมนะครับ ย้ำว่าสำหรับผม มาจาก Netril นะครับ นี่คือ A1 วางพิษที่ดีที่สุดในเกมนะ จะลำบากใจมากถ้าเป็น patch ก่อนหน้านี้ เพราะว่า A1 ของ Netril กับ A1 ของ Urogrim เมื่ออัพจนเต็มเหมือนกันหมด ยกเว้น Multiplier Netril แรงกว่าเพราะฉะนั้นอาจจะพูดได้ว่าโอเคมันก็ไม่ได้ต่างกับ Urogrim มาก แต่ณปัจจุบันที่ Urogrim โดน nerf ไป นี่คือ A1 วางพิษที่ดีที่สุดในเกม โจมตีศัตรู1ตัว 3 ครั้ง มีโอกาส 50%ที่จะวางพิษ 5% 2 turn นะครับ บอสชนิดไหนก็ช่างที่โดนพิษได้นะครับ นี่ยังเป็นหนึ่งใน skill ทำ damage ที่ดี และหลาย ๆ ครั้ง Netril เนี่ยนะครับ ถูกใช้เฉพาะ A1 ด้วยซ้ำนะบาง content อย่าง FK บางคนใช้ Netril เพราะว่า clear wave ไปถึงบอสนะก็ช่วยทำ damage นิดหน่อย แต่ clan boss บอส Doom Tower บางตัว โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ ๆ นะครับ ชอบ Netril มากนะก็เป็น A1 ที่ดีนะถ้าเลือกได้ให้อยู่ในตัวละครตัวละครหนึ่งผมว่าก็ดีและแน่นอนการที่มันเป็น 3 ฮิต แปลงไปทาง Giant Slayer ค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นนับเป็นหนึ่งใน skill Boss Slayer ประเภท Boss Slayer ที่ค่อนข้างดีนะครับ อันดับ 10นะแต่ยังไม่ peak เท่าไหร่ เพราะมันเพิ่งอันดับ 10 นะครับ เรามาดูอันดับ 9 กันบ้าง อันดับ 9 ถ้าเข้าใจไม่ผิดอันดับ 9 น่าจะเป็น AOE skill เดียวที่ติดเข้ามาใน list ของเรานะครับ ต้องบอกไว้ก่อนปัญหาของ AOE แทบทุก skill คือ multiplier เพราะฉะนั้นพอเรามอง skill skill หนึ่งเนี่ย อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มองที่ตัวละคร เราต้องดูว่ามันแรงไหมนะบางทีอาจจะเป็น skill support เราก็ไม่ต้องสนใจ แต่ถ้าเป็น skill damage โดยเฉพาะ AOE เนี่ย คนมักจะมองเป็นแง่ของ damage skill ที่ถ้าไม่แรงจริงเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ควรเอามาอยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้น skill ที่ติดครับมาจาก ogryn tribes เผ่านี้มี AOE A1 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งคือ Bellower นะครับ แล้วก็คงไม่ใช่ Bellower เพราะฉะนั้น Big Un นะครับผมส่ง skill Head Splitter เข้าประกวดนะครับทำไมต้องเป็น Head Splitter เวลาคนพูดถึง Big Un เนี่ยผมจะชอบบอกว่ามันไม่ค่อยได้ตีแรงเท่าไหร่ แต่นั้นผมพูดถึง A2 กับ A3 นะครับผมพูดถึง A2 กับ A3 จริงๆแล้ว Head Splitter เนี่ย A1 ของ Big Un Multiplier อยู่ที่ 2.5 ก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ด้วยความที่ skill นี้คือการโจมตี 1 ตัว ถ้า cri ตีทุกตัวซ้ำอีกรอบ ถ้า cri ตีทุกตัวซ้ำอีกรอบ หมายความว่าเป้าที่เราเลือกเนี่ยนะครับ จะโดน multiplier เป็น 2.5 คูณ 2 ครั้งแทน แล้วก็ multiplier AOE สำหรับตัวอื่น 2.5 ซึ่งสูงมากๆนะครับ แต่สำคัญจริงๆ คือเป้าที่เราเลือกโดน 2 ครั้ง multiplier รวมเท่ากับ 5 ตัวละครบางตัวที่ตีเดี่ยวเนี่ย multiplier ยังขึ้นไปไม่ถึง 5 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสกิลหมู่สกิลแรกที่จะอยู่ในทีมของเราคือ Head Splitter อันดับที่ 9 จาก Big Un แต่หลายคนบอกต้อง cri มันถึงจะทำได้ คือถ้าจะเลือกสกิลที่แรงแล้วเนี่ย cri มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เกมนี้ต่างจากเกมอื่นที่ แนวทางในการปั้นตัว damage มันไม่เยอะนะครับ มันไม่สามารถปั้นตัว damage ที่พลังโจมตี 20,000 cri rate 0ไม่ cri เลยแล้วทำให้มันตีแรงได้นะครับ เกมนี้ไม่ใช่แบบนั้น เกมนี้จะแรงต้อง cri เพราะฉะนั้นก็ต้อง Head Splitter ครับนะสำหรับสกิล damage AOE สกิลเดียวที่ติดของเรารอบนี้นะครับ Head Splitter ย้ำกันอีกรอบอันดับ 8 ครับ เป็นหนึ่งสกิลที่โดน nerf ไปนะครับ แต่ยังติดมาอยู่ใน list ของเราวันนี้นะครับหนึ่งตัวละครอีกตัวที่ ID นี้ผมไม่มีนะครับ สกิลนี้ถ้าไม่โดน nerf ผมคิดว่าอันดับจะขึ้นไปประมาณ 2 อันดับนะฮะแต่ว่าด้วยความที่วันนี้มันโดนอันดับ 8 ครับเดรโคมอร์ส่ง Seeping Pains เข้าประกวดนะครับ A1 ของ Seeping Pains A1 ของเดรโคมอร์นะครับโจมตีศัตรู 1 ตัวนะครับ damage เพิ่มขึ้น 10%นะครับ 10%ต่อจำนวน debuff ที่ฝ่ายตรงข้ามติดความหมายคืออะไร ความหมายคือถ้าฝั่งตรงข้าม ติด debuff 1 stack damage ก็จะแรงขึ้น 10% multiplier 3.6 หมายความว่าก็จะกลายเป็น 3.96 นะครับ ถ้ามี1 debuff แต่ที่ที่เดโคมอฟถูกใช้เยอะครับ Clan Boss ถูกไหม Clan Boss นี่จุได้ 10 debuff และถ้าใครเคยลองใช้เดโคมอฟกับทีม Unkillable ทั่วไปก็จะติดประมาณ 10 debuff เอ๊ะถ้าติดประมาณ 10 debuff multiplier ของสกิลนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่ 7.2 นะครับ 7.2 และเคสส่วนมากฝั่งตรงข้ามก็จะติด Weaken Decrease Defense ด้วยนะครับ แต่เราไม่นับเพราะว่าเรานับแค่ A1 แต่ multiplier A1 ที่สูงถึง 7.2 และมากไปกว่านั้นครับ ไม่ได้ใช้แค่ใน Clan Boss เพราะถ้าใช้สกิลนี้ last shot ที่ไหนก็ตาม damage ส่วนต่าง ซึ่งส่วนต่างนะครับ อย่างเช่น ถ้าเลือดฝั่งตรงข้ามเหลือ 1 หน่วย เราโจมตีฝั่งตรงข้ามไป 200,000 หน่วยนะครับหลายคนบอก 200,000 เวอร์จัง เกิดขึ้นได้จริงนะครับ เดโคมีประสิทธิภาพที่ทำ damage ได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำ270,000 280,000 300,000 ผมก็เคยเห็นมาละ เลขที่เกินมานะครับ จะเอาไปตีตัวอื่นต่อนะครับ จะเอาไปตีตัวอื่นต่อ ถ้าเลือดเขาเหลือ1,000เราตีไป 20,000แปลว่าเลือดที่เกินมาdamage ที่เกินมาคือ 19,000 19,000 นั้น เอาไปโจมตีตัวอื่นต่อ บอกว่าโดน nerf โดนยังไง เมื่อก่อน 19,000 นั้น critical ได้ด้วย หมายความว่า 19,000 ถ้าเรา cri rate สัก 300 นะครับ เลขกลมๆ มีโอกาสที่จะกลายเป็น 57,000 แล้วไปโดนตัวอื่น แต่อย่างที่บอก damage เดโคมันไม่ใช่ 20,000นะ damage เดโคมันเป็นหลักแสน 200,000 cri damage 300 กลายเป็น 600,000 600,000 โดนบอส เกินครึ่งข้อเลือดเหมือนกันนะฮะนะ1ใน 4ได้เหมือนกันสำหรับบอสที่ไม่ได้ถึกมาก เพราะฉะนั้นนี่คือสกิล damage เดียวที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตามเดโคหมอเป็นตัวหนึ่งที่คนไม่ค่อยได้ใช้ใน arena นะครับ แต่บอกได้เลยว่าไม่ใช่ตัวที่น่าเบื่อใน arena ไม่ใช่ตัว top tier ไม่ใช่ตัวที่ควรจะใช้จริงๆใน Arena ที่มัน competitive แต่ A1 เป็น skill ที่แรงมากแล้วก็เนาะไปอยู่กับใครก็เก่งถ้าโดน nerf มาแล้ว ผมยังมองว่าเก่งมากอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Arena มันจะมีปัญหาตรงที่มัน stack debuff ยากเนาะเพราะว่าจำนวน turn มันน้อยกว่า แล้วก็ตัวละครที่ส่งได้มันก็น้อยกว่าทำให้เรามีตัว setup ให้น้อย debuff มาน้อย damage ก็อาจจะไม่ได้คูณเยอะขนาดนั้น หลักแสนที่เราพูดถึงก็อาจจะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเป็นใน dungeon clan boss Seeping Pain ครับ อันดับ 8 นะครับ อันดับ 7 หาไม่เจอ อู้ อันดับ 7 เป็นตัวละครเดียวที่ยังไม่ได้มีแล้วนะครับ ตัดไปลืม part ที่ผมพูดเมื่อกี้กัน เป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีเพราะผมเริ่ม Doom Tower Hard ก่อนนะครับ แต่ถ้าผมเริ่ม Doom Tower Normal ก่อนเดือนนี้ผมได้ไปแล้ว เนี่ย Dark Kael ครับผม ส่งเข้าประกวดครับ Weaver of Woes นะครับ เป็น skill ที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ A1 ครับ โจมตีศัตรู 1 ตัว 3 ครั้ง แต่ละครั้งมีโอกาส 35%ที่จะ Active พิษ 2 stack แต่ละครั้งมีโอกาส 35%แต่ละครั้งนะครับ ไม่ใช่ 3 ครั้งรวมกันแล้วมีโอกาส Activate พิษ 2 stack และ HP Burn 1 stack ทุกคนบอกมันคืออะไรวะนะครับ มันทำงานยังไง เอา part พิษ 2 stack ออกไป เอามาแค่ part HP Burn 1 hit มีโอกาส 35%ที่จะ activate HP burn 3 hit นะครับ กลมๆ 35คูณ3ได้100 skill นี้ใช้ 1 ครั้งไม่นับ part พิษนะ เหมือนนินจาใช้ A2 1 ใน 3 ครั้ง ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับ ถึงทุกวันนี้ว่านินจามันเก่งเพราะ A2 skill นี้เป็น 1 ใน 3 ของ A2 นินจาแล้วคนบอกก็โอเค แต่มัน 1 ใน 3 เองนะ แต่ A1 ทำด้วย Counter Attack ได้ A1 ทำด้วยลุมตีได้ แล้วผมไม่ได้นับ part พิษ เพราะว่า part พิษมันคือการ activate พิษ ซึ่งเหมือนกับ skill ของ Venomancer เอา2 combination มารวมกัน ไม่ว่าบอสนั้นจะ immune ไฟ immune พิษ นินจาอ่าไม่ใช่ Dark Kael ทะลุได้ทั้งหมดนะครับ มีตัววางพิษให้ มีตัววาง HP burn ให้ หรือจะวางเองก็ได้ A1 ทำ damage ได้เยอะมากๆ แล้วถ้าอย่างที่บอกถ้าเราเล่น Imba เรา draft skill นี้ได้นะครับ เราเลือกไปคู่กับ skill ที่เป็น skill HP burn หรือ skill พิษอื่นๆโคตรสบาย 3 hit อย่างที่บอก skill ที่มี 3 hit ข้อดีคืออะไรครับ Giant Slayer ได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นบอส Doom Tower บอส Dungeon บอสอะไรก็ช่าง Activate พิษ Activate HP burn รัวๆ ไม่นับเป็น skill ตีตาม Max HP เพราะฉะนั้น damage มาเต็มๆ หมายความว่าถ้า skill นี้ potential สูงสุดของมันใช้ 1 ครั้งนะครับ ไม่นับ damage กายภาพ ไม่นับ damage จาก Mastery บอสจะเลือดลดเท่ากับเท่าไหร่ 13% ฮะ A1 ใช้ใส่บอสแล้วลด 13%ใช่ พิษ stack ละ 5%นะครับ อันนี้คือสูงสุดนะ เดี๋ยวต้องบอกว่าความเป็นจริงจะเกิดขึ้นประมาณเท่าไหร่ พิษ 2 stack 10% HP burn 1 stack 3%เพราะฉะนั้นใช้ A1 1 ครั้งเลือดบอส ถ้าติด HP burn กับพิษอยู่แล้ว ลดทันที 13%นินจาทำเลือดบอสประมาณ 10%ไม่รวม damage กายภาพ Dark Kael ทำ 13%และอยู่ที่ A1 ไม่มี cooldown แน่นอนต้องมีตัวเซตให้นะครับ แต่นั่นคือ potential สูงสุด ถามว่าในบอส Doom Tower จริงๆ บางตัว damage ที่จะเกิดขึ้นอยู่ประมาณเท่าไหร่ อยู่ประมาณ 8%นะครับ อยู่ประมาณ 8%พอพิษนะครับ ก็จะโดนเบาลงบอสบางตัวมีทักษะในการลดรับ damage พิษน้อยลงครึ่งหนึ่ง blah blah 8%ของ max เลือดบอส ต่อการใช้ A1 ถ้ามีตัว setup ให้ หลายคนบอกงั้นผมใช้ Cold Heart ดีไหม Heartseeker มัน cap ที่ 10%แต่ 10%ก็ไม่ได้แปลว่าทุก Cold Heart ทำได้ 10%ต้องมีการเซตลดพลังป้องกัน ต้องมีการเซต weaken ผมมองว่าการเซตลดพลังป้องกันกับ weaken ไม่ได้ต่างกับการเซตพิษหรือ HP burn และเซตพิษกับ HP burn สำหรับผู้คนหลาย ๆ คนมันง่ายด้วยซ้ำเพราะอะไร HP burn เซตด้วย Dexta ผู้เล่นส่วนมากมี Dexta พิษ Advance ขึ้นมาหน่อย เซตด้วย Uros เซตด้วย Bad Elkazar แต่ก็เป็นตัวปกติที่คนใช้ใน Doom Tower กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพูดถึงบอสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Clan Boss Dungeon Boss ชั้น 25 damage กายภาพ damage Max HP ลงได้น้อย Dark Kael เยี่ยม Doom Tower Boss ไม่ต้องพูดถึง อันดับ 7 Weaver of Woes จาก Dark Kael ครับ <coughs> อันดับ 6 กันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าผมเอาคลิปนี้เป็นตัวชี้วัดนะครับ นับแค่ A1 ของตัวละคร ตัวละครเผ่าที่เก่งที่สุดในเกมคือ Dark Elf เพราะ skill ส่วนมากมาจาก Dark Elf หมดเลยนะครับนะเป็นคนที่เก่ง A1 นะอันดับ 6 วิเซียโอเวลิสส่งเข้าประกวดครับ ตัวละครที่คูณไม่ได้คูณนะครับ การันตีจาก 111 หินฟ้าในรอบนี้ ตัวละครนี้เก่ง skill เดียว จริงๆ หลังๆ ก็มีที่ใช้ skill อื่นบ้าง แต่ skill เดียวที่ทำให้มันยั้งยืนยงนะครับ เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยมาถึงทุกวันนี้ skill เดียวที่พอเข้ามาคนอ่านจาก A1 ก่อนใช่ไหมครับแล้วอ่าน A1 จบทุกคนรู้ว่าตัวนี้โคตรเก่ง A1 ของวิเซียครับ Accursed Blade โจมตีศัตรู1ตัว 3 ครั้งมีโอกาส 50%ที่จะยืดระยะ debuff ทุกชนิดบนตัวเป้าหมาย1 turn นะครับ ทุกฮิตมีโอกาส เพราะฉะนั้นมีโอกาสยืดระยะ debuff ได้สูงสุด3ฮิต ไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะครับ แน่นอน comp สภาพปัจจุบันวิเซียไม่ได้ใช้ได้กับทุก comp clan boss โอกาสใช้น้อยลง แต่บอส Doom Tower โดยเฉพาะบอมมาวนะครับ ก็เห็นที่ใช้ของวิเซียกันไปแล้ว และอย่างที่บอกวิเซีย skill อื่นกระจอกมาก แต่เวลาคนพูดถึงวิเซียคนจะไม่บอกว่านี่คือ Legendary ที่อ่อน เพราะอะไรครับ เพราะแค่ A1 อย่างเดียวนะ skill อื่นอย่างเดียวที่ทำให้วิเซีย คนพูดปุ๊บ คนเปิดได้วิเซียก็ยังดีเป็นวิเซีย เพราะ A1 นะครับ และแค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับที่ทำให้มันได้อันดับ 6 ใน list ของผมไปวันนี้นะครับวิเซียโอเวลิสกับ Accursed Blades ของเขา อันดับ 5 ครับ อันดับ 5 นั่งไล่จริงๆ แล้วหลุดโผนะครับ แต่ว่า นับไปนับมาก็เป็น skill ที่ดีนะ ไม่สามารถเอาออกไปได้ เพิ่งมีคนถามวันนี้ก็มาพอดีนะครับ ก็เลยนึกได้แล้วก็หยิบมาใส่เป็น skill สุดท้ายด้วยซ้ำนะครับ A1 ของคาดิวครับผม โจมตีศัตรู1ตัวครับ heal พันธมิตร อัพจนเต็มประมาณ 9%ของ Max HP พันธมิตรทุกตัวนะครับ แล้วก็มีโอกาสวาง fear 1 turn ใส่ศัตรูที่มาจากเผ่าต่างๆ ด้านล่างนี้นะครับ heal หมู่ A1 เนี่ยเรามีเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะเป็น heal ตาม damage ที่ทำได้ heal นิด heal หน่อยหรือ heal เดี่ยว เท่าที่นั่งไล่ดูมา นี่น่าจะเป็น skill ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ skill support มันน้อยนะครับนะอาจจะเป็นคะแนนเห็นใจพอสมควรเหมือนกันนะ ให้อยู่ในอันดับ 5 นะครับ จริงๆ เอาลงไปต่ำกว่านี้นิดนึงก็ได้ แต่ว่านะตัดสินใจไปแล้วนะครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคาดิว skill มันค่อนข้างโกงทุก skill นะฮะแต่ว่า A1 ก็ดีนะครับ A1 ก็ดี ประมาณนั้นแล้วกันนะ ไม่หวือหวาอะไรมาก <laughs> มีแต่ skill damage นะครับ เอา skill support มาโชว์แล้วมันตลกนะ โอเค อันดับ 4 นะครับ อันดับ 4 peak มากนะครับ epic ครับ อันดับ 4 มาจากตัวละคร epic นี่คือ skill damage เดี่ยวที่ดีที่สุดในเกม ฟังอีกทีนะครับ นี่คือ skill damage เดี่ยวที่ดีที่สุดในเกม ไม่ใกล้เคียงเลย <laughs> ไม่ใกล้เคียงเลย ถ้าคุณต้องเลือก skill damage เดี่ยวให้ตัวละครสักตัวหนึ่งของคุณนะฮะ เลือก skill นี้ แต่เพราะมันอยู่กับตัวที่ อ่อนนะครับ มันก็เลย นะ ฟีแน็กส่งเข้าประกวดครับ Put Down ครับ โจมตีศัตรูหนึ่งตัวครับ ถ้าเป้าหมายติด debuff ชนิดใดก็ตาม ตีซ้ำอีกหนึ่งทีศัตรูที่โดนฆ่าด้วย skill นี้ชุบชีวิตไม่ได้นะครับ เห็น part หลังรู้แล้วนะครับ เป็นหนึ่งใน skill ที่ใช้ใน arena ได้เยี่ยมมาก multiplier สูงมาก ๆ 4.1 ถ้าตีซ้ำ 8.2 8.2 นะครับ มันเยอะขนาดไหน 8.2 เนี่ย skill หมู่ทันดราทุกคนรู้ว่าแรง แต่ถ้าสมมติทันดราตีใส่ศัตรูตัวเดียวเนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ 6 นะครับ 8.2 เงื่อนไขคือแค่ขอให้ฝ่ายตรงข้ามติด debuff อะไรก็ได้ skill arena ครับ ฝั่งตรงข้ามแม่งติดอยู่แล้ว debuff แต่ถ้าเราอยากให้มันติดนะ ฆ่าเราชุบไม่ได้ ความแรง ความง่ายในการเซต ฆ่าเราชุบไม่ได้ 2ฮิตด้วยนะครับ หลายคนบอกแพ้โลทอสโลทอสโดน 2ฮิตก็ตายอยู่ดีครับ ทำไมต้องมาอยู่กับฟีเด็กซ์ผมโคตรไม่เข้าใจเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร นี่คือ skill damage เดี่ยวที่ดีที่สุดในเกมนะครับ ตาม multiplier ตามเอฟเฟกตามความง่ายในการเซต นะ ค่อนข้างน่าเสียดายที่อยู่กับฟีเน็กซ์เป็น skill ที่ดี เป็น skill ที่ดีนะครับ skill อันดับ 4 ของเราวันนี้นะครับ Put Down จากฟีเน็กซ์อันดับ 3 ครับ Epic อีกแล้วนะครับ นับจริงๆเนี่ย epic เยอะมากนะครับ epic เยอะมากๆ อันดับ 3 ส่งตรงมาจากถ้าบอกเผ่าก็รู้เลยว่าตัวอะไร แต่ไม่บอกนะครับ หลอกบอกแหละนะ เดี๋ยวมันเสียเวลา Demonspawn อารัวครับผม Psychic Whip จากอลัวครับ โจมตีศัตรู 3 ครั้งแบบสุ่มนะครับ ถ้า Critical ลด gauge turn 25% สกิล A1 คุม gauge turn ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ บอสกี่ตัวแล้วครับ บอส dungeon บอส Doom Tower ที่โดนอลัวชีสจนตายทั้งหมดนะครับ อาจจะเป็นอลัว1ตัวอลัว2ตัวอลัวลุมตีอลัวกับเพื่อนอลัวอะไรก็แล้วแต่เก่งแค่สกิลเดียว รู้ได้ไงว่าเก่งแค่สกิลเดียว ผมจูนตัวละครอย่างอลัวใน dungeon มาเยอะมาก แทบทุกครั้งผมปิด A3 ทั้งหมดนะครับ A2 บางทีอาจจะเปิดครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดตลอด ตัวละครเก่งแค่สกิลเดียว แล้วก็เพียงพอด้วยที่จะทำให้ตัวนี้ถูกเลือกใช้ใน Best Roll ของหลาย ๆ dungeon และหลาย ๆ Boss Doom Tower ทั้งการผ่านการฟาร์ม ไม่มีสกิลไหนคุม gauge turn ด้วย A1 ที่ดีกว่า Psychic Whip ของอลัวอีกแล้ว Potential สูงสุด 1 ครั้งที่ใช้ A1 ลด gauge turn ฝั่งตรงข้ามได้ 75%เงื่อนไขขอแค่ cri ส่งเข้าประกวดครับ อันดับ 3 ของ A1 ที่ดีที่สุดในเกม Raid Shadow Legends Psychic Whip อาลัวอันดับ 2 ครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ อันดับ 2 ความชอบส่วนตัวพูดตรงๆ ตอนแรกจะให้อยู่ที่ 1 แต่ว่าคิดว่าสกิลที่ 1 ดีกว่าเยอะเลยCurse of Longing ครับ จากซิฟี่นะครับ นี่คือสกิล Crowd Control เป้าเดี่ยวสำหรับผมที่ดีที่สุดในเกมนะครับ Crowd Control หมู่ A1 มันไม่ค่อยดีนะครับนะมันมีปัญหา เรานั่งเช็คดูแล้วไม่ค่อยดี โอกาสติดน้อย นู่นนี่นั่น ใช้ Crazy สกิลนี้ Crowd Control A1 ที่ดีที่สุดในเกม โจมตีศัตรู1ตัวมีโอกาส 100%ที่จะวางหลับใส่ศัตรูที่ gauge turn เกินครึ่งหลอด สกิลนี้ resist ไม่ได้ heal พันธมิตรทุกตัว 5% ของ Max HP นะครับ เมื่อกี้คาดิว heal ประมาณ 9%มันติดโผทำอย่างอื่นไม่ได้เลยซิฟี่ heal ถ้า gauge turn ยังไม่เยอะ แปลว่าเอ้ยยังไม่มีโอกาสได้เข้า turn heal หมู่กัน ถ้ามันใกล้เข้า turn หลับไปเลยนะครับ นี่คือหนึ่งใน A1 ที่โคตรดี แล้วเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมรู้สึกว่าซิฟี่คือตัวละครที่เก่งที่สุดในเกม คนอาจจะพูดถึง buff ถึงชุบ ถึงออร่า ถึง passive บ่อย แต่ A1 เป็นอย่างหนึ่งที่สำหรับผมเป็นจุดแข็งของซิฟี่นะครับ ซึ่งทำให้มัน 1-1 กับตัว damage ได้อะมันไม่ควรจะมี support ที่เหลือ 1 ตัวแล้วสู้ตัว damage ได้ถูกปะซิฟี่ทำได้ด้วย A1 บาบออะไรก็ไม่รู้นะครับของมัน Curse of Longing อันดับ 2 จากผมนะครับ และอันดับ 1 drum roll ครับ อยู่ไหนครับ drum roll ดำโลอาจจะไม่ใช่เสียงกลองนะครับ แต่ไม่ใช่สิงโตอันดับหนึ่งนะครับ โทษที แน่นอนผมบอกแล้วว่า ถ้าผมเอาคลิปนี้เป็นตัวชี้วัดว่าตัวละครเผ่าอะไรเก่งที่สุดนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ตัวชี้วัด เผ่าที่เก่งที่สุดในเกมคือ Dark Elf เรามีใครบ้างนะ เรามี วิเซีย เรามี Dark Kale นะครับ ถ้าจริงๆเราก็มีแค่2ตัวนี่หว่า <laughs> ผมอาจจะนับผิดไม่หรอก ผมไม่นับผิดหรอก เพราะมีตัวที่ 3 อยู่ด้วย สกิล A1 ที่ผมมองว่าเป็นสกิลที่ดีที่สุดในเกมครับลีเดียครับ สกิลดีๆเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ มันจะยาวนะสกิลที่ยาวมากๆ มีแค่สกิลที่ดีมากๆกับสกิลที่ห่วยมากๆนะครับ และนี่คือสกิล A1 ของลีเดียครับ เห็นแล้วขี้เกียจอ่านไหมครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละ แทบจะเป็นอันดับหนึ่งไปแล้วเรื่องความยาวนะครับ มาดูครับ โจมตีศัตรู1ตัวครับ มีโอกาส 100% ที่จะวาง fear 1 turn Crowd control เหมือนกับซิฟี่นะครับ fear ไม่ดีเท่าหลับ แล้วมันแซงซิฟี่ได้ไง ดู part ต่อไปครับ มีโอกาส 100% ที่จะเพิ่มระยะ Poison Sensitivity 1 turn ไร้สาระ part ต่อไปครับ A1 มี passive A1 มี passive แปลว่าอะไรครับ ตราบใดที่ตัวนี้มี A1 จะมีทักษะนี้แถมตลอดเวลา บ้า โจมตีศัตรูด้วย A1 ทุกครั้งที่ฝั่งตรงข้ามวาง Freeze Stun Fear Two Fear ใส่พันธมิตรของเราจำนวนครั้งที่โจมตีจะเพิ่มขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าฝั่งเราติด debuff เหล่านั้นกี่ตัว การโจมตีจะไม่โจมตีใส่ตัวเดิมซ้ำนะครับ จะโจมตีแต่ละตัวทีละครั้งนะครับ อย่างเช่น สาธิตได้ไหมสาธิตได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีทีมไม่สาธิตหรือเปล่านะครับ แต่หวังว่าจะมี หวังว่าจะมี เรามีหนึ่ง fight ขึ้นเลย ขึ้นเลยสู้ไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้ เอาไงดี เอามีไหนสู้ได้ไหมทอมิน โอ้ไม่ได้นะครับ ทอมินไม่ได้โฟลี่แล้วกัน ลุ้นว่าจะติด ลุ้นว่าจะติดนะครับ อาจจะไม่ติด แต่ถ้าติดจะได้เห็นกันนะครับสองทอมิน block debuff ไม่มีผลครับ มันมีบล็อกนี่มาด้วย แต่ฝั่งนี้มันก็ไม่มี debuff เลยนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ควรนะ ไม่ควรมาเท่าไหร่ ดูครับ แหมผมคิดว่ามาดามจะวาง two fear ติด จะวาง fear ติดนะครับ จะได้เห็นหน่อย ไม่เกิดขึ้นนะครับ แป๊กไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะ <laughs> เอาเป็นว่านะครับ มันเป็น A1 ที่มี passive หลักการทำงานของมันง่ายมาก คือมันจะดูว่าทีมเราอะติด debuff กี่ตัวนะครับ สมมุติฝั่งตรงข้ามมีทอมิน อย่างในทีมทดลองเมื่อกี้ที่ผมไม่ได้ไปตี เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมี block debuff นะครับขี้เกียจสู้ fight มันยาว มันวาง freeze ใส่เราติด 3 ตัว สมมุตินะ มันวาง freeze ใส่เราติด 3 ตัว ลีเดีย A1 ของลีเดียจะตีกลับใส่ตัวละครฝั่งตรงข้าม 3 ตัว และทุกครั้งที่ตีกลับไปเกิดอะไรขึ้นครับ fear 3 เป้า โดยที่ไม่มี cooldown และไม่เสีย turn และ มัน fear ครับนะครับ มันเป็น A1 ที่อยู่เฉยๆ ก็ขยับเองได้ A1 anti CC ทำให้โอกาสของทีมคุณในขณะที่โดน CC อยู่ พลิกกลับมาชนะได้ โดยที่ลีเดียไม่ต้องเข้า turn เลย โดยที่ ขอแค่อัพ skill ก็ work นะครับ ใครไม่รู้ว่า A1 ลีเดียเก่งขนาดไหน เก่งขนาดที่ว่าเป็น skill เดียวที่โดน nerf ของลีเดียหลังจากที่ลีเดียเข้าเกมมาแล้วนะครับ แต่มันไม่บอกว่า nerf มันบอกว่าแก้ bug สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนคือ ลีเดีย auto kill ลีเดียได้นะครับ เพราะว่าลีเดียใช้ A1 ฝั่งตรงข้ามติด fear ฝั่งตรงข้ามติด fear ตีกลับใส่ลีเดียตัวนี้นะครับ พยายามวาง fear ลีเดียบอก เฮ้ย พยายามวาง fear อัวเหรอ มันคือ CC ตีกลับ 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 แต่ถ้าลีเดียฝั่งไหนมี block debuff ขึ้นอยู่ ก็จะตีกลับรัวๆ จนฝั่งตรงข้ามตายไปเลยนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่นั้น เป็น skill ที่พูดยากว่าทำไมถึงเก่ง หลายคนถ้าเคยใช้เห็นภาพ หลายคนถ้าไม่เคยโดน ไม่เคยใช้พูดยาก แต่สำหรับผมนี่คือ skill A1 ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ ง่ายทรงประสิทธิภาพ และเป็น A1 ที่มี passive แค่ A1 มี passive ก็นะครับ ชนะละเนี่ยวันนี้นะครับ 10 อันดับ A1 Auto Attack 1 Ability 1 A1 นะครับ ที่มีประโยชน์ที่สุดในเกม ที่ดีที่สุดในเกม ผมฝากไว้10อันดับแล้วกัน มี A1 ไหนที่ผมพลาดไป แล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งที่ดี ฝากเข้ามาแล้วกันนะ ฝากกดไลค์กด subscribe ชิ้นนี้ด้วยคลิปไม่ต้อง subscribe subscribe channel ไลค์คลิป เนาะจะเป็นประโยชน์กับผมมาก กลับมาพบกันในโอกาสต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ